สวัสดีค่ะ พบกับเรด
และผมคอปวันนี้เรามีข่าวเด่นของลิเวอร์พูลมาอัปเดตแฟนหงส์แดงกันครับ
เริ่มจากข่าวดีของทีมหญิงกันก่อนเลยค่ะ Alejandra Bernabe ปีกซ้ายชาวสเปน เซ็นสัญญาถาวรย้ายมาจาก Chelsea หลังจากทำผลงานได้น่าประทับใจช่วงยืมตัว
ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ Risa Shimizu แบ็คขวาทีมชาติญี่ปุ่น ก็ย้ายมาแบบยืมตัวจากแมนซิตี้ เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับ LFC Women อีกหนึ่งรายครับ
ข้ามมาฝั่งทีมหญิงแล้ว มาดูข่าวทีมชายกันบ้างค่ะ ลิเวอร์พูลประกาศเปิดตัว Haier เป็นพันธมิตรรายใหม่ของสโมสร เสริมภาพลักษณ์ระดับโลกอีกหนึ่งก้าว
ส่วนฝั่งทีมชายก็มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจครับ ฮูโก เอกิติเก้ และโดมินิก โซโบสไล ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีก ประจำเดือนสิงหาคม
และอีกหนึ่งเรื่องใหญ่ค่ะ สโมสรเตรียมแผนลงทุนกว่า ยี่สิบ ล้านปอนด์เพื่อปรับปรุงศูนย์ฝึกเคิร์กบี้ เพิ่มสนามในร่มและระบบไฟมาตรฐานยุโรป เพื่อยกระดับเยาวชนสู่ทีมชุดใหญ่
ขณะที่ในแง่การใช้เงินที่แฟนบอลกังวล ไซมอน จอร์แดน อดีตประธานสโมสร คอมเมนต์ว่าการใช้จ่ายกว่า สี่ร้อยสี่สิบหก ล้านปอนด์ในตลาดซัมเมอร์นี้ ไม่ถือว่าเกินไป เพราะมีรายได้จากการขายนักเตะ และสปอนเซอร์ช่วย balance
ปิดท้ายด้วยคดีที่ยังเป็นประเด็นค่ะ ผู้ต้องหาที่ถูกกล่าวหา ขับรถพุ่งเข้าฝูงชนในงานฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีก เมื่อเดือนพฤษภาคม ได้ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา และจะมีการพิจารณาคดีต่อไป
ทั้งหมดนี้คือสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ ห้า กันยายน สองพันยี่สิบห้า จาก Red and Kop Football News แล้วเจอกันใหม่ครับ
BeInspys คือ Be Inspired by A I Yes Yes Yes.